พี่น้องที่เคารพครับ ข่าวทะลุไมค์วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ขึ้นหัวอย่างนี้ ทยอยเชือดรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง เรียกว่าเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู สองรัฐมนตรีคิวแรกครับ วันนี้คุยเรื่องนี้ก่อน เรื่อง casino เอาไว้คุยกันในวันจันทร์ เพราะข่าวทะลุไมค์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์และวันสุดท้ายแล้วผมก็ได้หยุดสองวันแล้วเดี๋ยววันจันทร์ ก็มาลุยกันเรื่อง Entertainment หรือบ่อน casino ที่พี่น้องทั้งหลายเขา ออกมาคัดค้านกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่รัฐบาลก็พยายามจะดันทุรังเข้าไปทำนี่คือความหวังดีของชาติบ้านเมือง หรือการนำไปสู่ความชิบหายวายวอดของประเทศนี้ พี่น้องทั้งหลาย ที่ฟังข่าวทะลุไมค์อยู่ตีห้า ผมออกตีห้า เดี๋ยวสองทุ่ม ติดตามฟัง รายการที่ ออกมาแล้วหลายวันแล้วซึ่งผมเป็นคนให้สัมภาษณ์ เขาก็มีพิธีกรของเขาแล้วก็เชิญผมมาให้สัมภาษณ์ แรกๆก็บอกเอาวันเดียวหลังจากนั้นก็เอาห้าวันพอสุดท้ายบอกพี่บุญรวีขอหกวันเลยได้ไหม <laughs> ก็ไม่ขัดข้องหรอกครับรวมหัวทีวีตอนสองทุ่ม ได้ข่าวว่าประดาแฟนๆไปฟังกันเยอะ แต่ก็คนละเรื่อง นะคนละคนละรายการเพราะรายการรวมหัวทีวีไม่ใช่ของผมก็เชิญผมไปสัมภาษณ์แต่รายการนี้เป็นรายการของผมผมก็เอาเรื่องนู้นบ้างเรื่องนี้บ้างมาคุยให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน การเมืองมันเริ่มเปลี่ยน วันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้ว หลังจากศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยฝ่าฝืนจริยธรรม ของนายภูมิธรรมรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และพันตำรวจเอกทวี ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ระทึกสิครับไม่ระทึกได้ไง ระทึก เรื่องนี้มันมาจากไหนมาจากปม ดี เอส ไอ ที่ไปรับคดีหัวสวเป็นคดีพิเศษ เขาบอกว่ามันส่อแทรกแซงการทำงานของกกต.แต่ไม่สั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ ที่รับเรื่องไว้ เมื่อวานซืนที่ผ่านมา แล้วมติเป็นเอกฉันท์ด้วย ที่จะรับวินิจฉัยนายภูมิธรรมเวชยชัยและพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เกี่ยวกับเรื่องของการสั่งให้ ดี เอส ไอ ซึ่งเป็นหน่วยงานในบังคับบัญชาของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รับทำคดีหัวสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือปีที่แล้ว ให้เป็นคดีพิเศษ ตรงนี้ที่สวเขาแคลงใจบอกมันเข้าข่าย กลั่นแกล้ง เข้าข่ายกลั่นแกล้ง เข้าข่ายแทรกแซงกกต.เข้าข่ายแทรกแซงวุฒิสภา ส่อฝ่าฝืนจริยธรรม ตรงนี้นักกฎหมาย หรือหลายๆคนที่รู้กฎหมายเขาบอกว่า มันมีโอกาสจะหลุดจากเก้าอี้รัฐมนตรี แต่ โชคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยยังไม่สั่งให้ รัฐมนตรีทวีและรัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะ แล้วให้ยื่นคำชี้แจงภายในสิบห้าวัน แล้วศาลก็มีมติ นะเมื่อวานนี้สั่งให้นายสมศักดิ์ นายนายสมชาย เร่งหลัก ซึ่งให้พ้นจากตำแหน่งสวเพราะไปต้องคำพิพากษา เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง โดนไปสิบปี นะเดินหน้ามุ้ยกลับบ้านเลย ทีนี้เรื่องนี้ เอาละเอียดนิดหนึ่ง นะผมต้องให้ความเป็นธรรม กันทั้งสองฝ่าย เรื่องมันเป็นมาโดยพลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์ แสงเพชร ซึ่งท่านเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสว ก็ไปเข้าชื่อมาเก้าสิบสองคน พอเข้าชื่อเสร็จแล้ว ก็เสนอคำร้องต่อประธานวุฒิสภา แล้วก็กล่าวอ้างว่านายภูมิธรรมเนี่ย รองนายกเด็กผู้ถูกร้องที่หนึ่ง ในฐานะประธานกรรมการคดีพิเศษ นะซึ่งดูแลสวดูแล ดี เอส ไอ อยู่ด้วย และพันตำรวจเอกทวีสอดส่องผู้ถูกร้องที่สอง ในฐานะรองประธานกรรมการคดีพิเศษ ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ เนี่ย เขาเสนอเรื่องขอให้ตรวจสอบกระบวนการเลือกสว เมื่อปีที่แล้ว ให้ คณะกรรมการคดีพิเศษ เพื่อมีมติกระทำการ นะมีมติว่า พวกสวเนี่ยกระทำความผิดกฎหมายอาญาอื่นๆแล้วเอามาเป็นคดีพิเศษ ตามพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งวงเล็บสอง เขาบอกว่าอย่างเนี้ย มันเป็นการแทรกแซงหรือครอบงำ หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้ง โดยใช้กรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นเครื่องมือแทรกแซงกระบวนการตรวจสอบการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นการกลั่นแกล้ง เป็นการกดดัน ข่มขู่และครอบงำสมาชิกวุฒิสภา ซึ่งเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ เขาบอกตรงนี้มันขัดต่อหลักการแบ่งแยกอำนาจและฝ่าฝืนหลัก นิติรัฐนิติธรรม ฝ่ายวุฒิสมาชิกเขาบอกว่า ไอ้ตรงนี้มันถือว่า ผู้ถูกร้องทั้งสองคือรัฐมนตรีภูมิธรรมกับรัฐมนตรีทวีเนี่ย ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ และมีพฤติกรรมที่ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บสี่และวงเล็บห้า เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และ นายภูมิธรรม รัฐมนตรีกลาโหมและรองนายกเนี่ย ต้องสิ้นสิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคหนึ่งวงเล็บสี่ ประกอบมาตราหนึ่งร้อยหกสิบวงเล็บเก้าหรือไม่ คิดตามผมครับ ทีนี้เรื่องนี้เมื่อไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็พิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องประกอบเอกสารประกอบคำร้อง ศาลก็เห็นว่า กรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสาม ประกอบมาตราแปดสิบสองวรรคหนึ่ง และพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าโดยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมาตราเจ็ดวงเล็บสี่ ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีมติไงล่ะ มีมติเป็นเอกฉันท์เลยครับ เก้าสิบ เต็มที่เลย อัดเต็มที่เลย รับคำร้องไว้พิจารณา และให้ผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันตำรวจเอกทวีรัฐมนตรียุติธรรม และนายภูมิธรรม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกเนี่ย ยื่นคำชี้แจงภายในสิบห้าวัน ตามข้อกล่าวหาที่เขากล่าวหามานะให้ยื่นคำชี้แจงภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตราห้าสิบสี่ ส่วนที่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา กรณี ให้ผู้ร้องผู้ถูกร้องทั้งสองคือพันเอกทวีรัฐมนตรียุติธรรมและคุณภูมิธรรมรัฐมนตรีกลาโหมและรองนายก หยุดปฏิบัติหน้าที่ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตราหกสิบสองวรรคสอง นะแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้อง ยังไม่ปรากฏเหตุอันควรสงสัย ว่ามีกรณีตามที่ถูกร้อง ศาลรัฐธรรมนูญก็เลยมีมติครับ มีมติเป็นเอกฉันท์ในชั้นนี้ว่าเอาละยังไม่สั่งให้ ผู้ถูกร้องคือรัฐมนตรีทั้งสองเนี่ย หยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็แจ้งให้คู่กรณีทั้งสองคือฝ่ายวุฒิสมาชิกและฝ่ายรัฐมนตรีเนี่ยทราบ นะ แล้วก็แจ้งให้ประธานประธานวุฒิสภาทราบ แจ้งให้ผู้ถูกร้องคือคือนายภูมิธรรมทราบแจ้งให้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องผู้ถูกร้องที่สองทราบ นี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้น นะเมื่อวานที่ผ่านมา เรื่องนี้ทำผู้คนตกอกตกใจกันยกใหญ่ ถามว่าทำไมไม่ตกใจ ทยอยเชือดไงล่ะครับ นี่คือการทยอยเชือดรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง ทยอยเชือดรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง และเป็นการเชือดตัวใหญ่ซะด้วย เพราะภูมิธรรมเป็นรองนายกเวลานายกไม่อยู่ นายกรัฐมนตรี อุ๊งอิ๊งไม่อยู่ แพทองธารไม่อยู่คนที่ทำหน้าที่แทนนายก คือนายภูมิธรรมสหายใหญ่สหายอ้วนนี่แหละ ก็เป็นตัวใหญ่ เป็นคนที่ทักษิณไว้วางใจที่สุด เพราะเอามานั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม มีความมุ่งหมายมีความต้องการจะแก้พระราชบัญญัติกระทรวงกลาโหม แต่ทหารเขาแข็งไง ทหารเขาแข็งเขาไม่ยอมให้แก้ เรื่องนี้ก็คาราคาซังไม่ยอมไม่กล้าเสี่ยง หลายคนก็ยุแยงตะแคงรั่วบอกเอาหัวชนเลยชนรถถังมาเลย ไม่ต้องไปกลัวเอาหัวชนรถถังไปเลย นี่นี่ผมไม่ได้ยุแยงนะ แต่ตะแคงรั่วนิดหน่อย <laughs> ไม่สำเร็จ ในการจะเข้าไปแทรกแซงสภากลาโหมไม่สำเร็จ และที่โดนเนี่ยไม่ใช่เรื่องสภากลาโหม นะมันเป็นเรื่องจริยธรรม นะที่ให้สอบสว นะ ดำเนินคดีสว นั่นแหละ เขาก็เลยแค้นต้องชำระแค้น เพราะนายภูมิธรรมเป็นประธาน ของ ดี เอส ไอ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นรองประธานโดนทั้งคู่ นะแต่จะพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ ก็ต้องไปว่ากันในกระบวนการ มีเวลาสิบห้าวันที่จะชี้แจง หลายคนที่มองในประเด็นการเมืองเนี่ย เขามองว่าเนี่ย เป็นการทยอยเชือด รัฐบาลแพทองธาร เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู นะอย่าให้ใครหือมาเล่นกับสวสีน้ำเงิน เพราะสวสีน้ำเงินเนี่ย ได้รับการปลุกเสกมาแล้วจาก ครูใหญ่ แล้วเป็นคนที่มีอานุภาพในการตั้งองค์กรอิสระไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญใครพ้นจากตำแหน่งสวจะเป็นคนตั้งแต่งตั้ง นะปปชใครพ้นจากตำแหน่งสวจะเป็นคนปลุกเสกให้ นะปปง นะก็จะเป็นคนปลุกเสกให้แม้กระทั่งกกตและองค์กรอิสระทั้งหลายและใหญ่ไหมล่ะ เออ ใหญ่ไหมล่ะ แต่ก็ชมในความกล้าหาญของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องและ คุณภูมิธรรม เวชยชัยที่กล้า เอาหัวเข้ามาชน สู้ยิบตาไม่กลัว นี่คือความกล้าหาญของนายภูมิธรรมและความกล้าหาญของพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง นะสู้เต็มเหยียด สู้เต็มฤทธิ์อะไรจะเกิดขึ้นช่างมัน นะเพราะเขาถือว่าเขาทำด้วยสุจริตไง ทำด้วยความสุจริต นะแล้วไปดูเนื้องานแล้วการได้สวเข้ามาในคราวนี้ มันเป็นไปด้วยความสง่างามหรือไม่ ตรงนี้เป็นคำถาม ว่ามันเป็นไปด้วยความสง่างามหรือไม่ คือมันเป็นไปด้วยความไม่สง่างามไง เขาก็มีสิทธิ์ตรวจสอบ เขาก็ใช้ ดี เอส ไอ ผลสุดท้าย ก็เป็นเรื่องของการฟอกเงินหรือเปล่า นี่ เป็นการฟอกเงินหรือเปล่า อันเนี้ยน่าสงสัยก็ต้องติดตามกัน ข่าวทะลุไมค์วันนี้วันศุกร์ยี่สิบแปดมีนาครับ หน้าพรุ่งนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ นะศูนย์สุขภาพเบต้าวันก็เปิดขายทั้งสองวันไม่ได้หยุด นะสำหรับท่านที่ห่วงใยสุขภาพสั่งซื้อได้ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เบต้าวันสกัดจากนะสารสกัดจากขนมปังปลอดภัยที่สุด สกัดมาแล้วเขาเรียกเบต้ากลูแคนชื่อเต็ม คำว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นสาร มันเป็นชื่อสามัญ แต่เอามาใส่กระปุกใส่วิตามินต่างๆ ก็ตั้งชื่อว่าเบต้าวันมีที่นี่ที่เดียว ไม่มีตัวแทนที่ไหน ศูนย์สุขภาพเบต้าวันขายในประเทศไทยและต่างประเทศในหลายประเทศผมทำมาสิบกว่าปีแล้ว รู้สึกจะปีนี้ขึ้นปีที่สิบสองจะสิบสามแล้วมั้ง นะขายมาสิบ สิบเอ็ด สิบสองปีแล้วจะขึ้นปีที่สิบสามแล้ว ได้รับอนุญาตจากอย.ขอใบอนุญาตโฆษณาทางสื่อโซเชียลเรียบร้อย ฉะนั้น ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะสอบถามรายละเอียดได้จากเบต้าวันหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างครับ หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่าง นะตอนนี้ก็เจ็บไข้ได้ป่วยกันเยอะสุขภาพไม่ดงไม่ดี แล้วเบต้าวันซึ่งสกัดจากเบต้ากลูแคนเนี่ย ศูนย์สุขภาพเบต้าวันเนี่ยเอาตำรามาให้ท่านท่านทั้งหลายได้ดู เพราะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ย ที่ปลอดภัยที่สุดคือสกัดจากยีสต์ขนมปัง ได้รับการรับรองจากมหาลัยฮาร์วาร์ดทูเลนเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียเป็นมหาลัยอันดับหนึ่งของโลกที่ยืนยันชัดเจน และศาสตราจารย์ดรนายแพทย์สมศักดิ์วรคามินยืนยันชัดเจน ว่าเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกณวันนี้นะครับ เพราะมันช่วยสร้างภูมิต้านทาน ให้ร่างกายเรา อะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายเรา มันฆ่าทิ้งหมด นี่คุณสมบัติที่ดีของมันนะมันไปสร้าง macrophage macrophage ที่ไขกระดูกสันหลัง แล้วมันจะลอยอยู่ในเส้นเลือดถ้ามันพบอะไรแปลกปลอมเชื้อราไวรัสปรสิตมาลงมะเร็งมันปลาดเข้าไปเกาะฆ่าทิ้งหมดนี่คุณสมบัติที่ดีของมัน นะนอกจากสร้างภูมิต้านทานแล้วมันยังมีคุณสมบัติอีกหลายอย่างนะท่านทั้งหลายอยากจะรู้ดูใน Google ได้แต่มันมีหลายยี่ห้อ นะมีหลายยี่ห้อบางยี่ห้อเนี่ยสกัดจากยีสต์สาเหล้าสาเบียร์ในเมืองไทยราคาถูก แต่ผมไม่แนะนำไม่ปลอดภัยครับ จะให้มันปลอดภัยต้องสกัดแล้วสกัดอีกและ ที่สกัดจากยีสต์ขนมปังจะปลอดภัยที่สุด และสะอาดที่สุดแต่ เครื่องมือในการสกัดในเมืองไทยไม่มี นะเราก็ต้องสั่งจากต่างประเทศซึ่ง เป็นโรงงานที่เขา เขาสกัดให้อย่างปลอดภัยและด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงจากสหรัฐอเมริกา นะสอบถามรายละเอียดได้ตอนนี้ซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวดครับพี่น้องทั้งหลายครับ